พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หน่วยข้าราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ในระยะแรกนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิตเป็นการทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยทหารรักษาพระองค์ข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมกับประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันดูแลและพัฒนารักษาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆโดยรอบพระราชวังดุสิตขยายลงสู่พื้นที่โดยรวมของประเทศในการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบไป จิตอาสาพระราชทานหรือจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์คือประชาชนทุกหมู่เหล่าทั้งในและต่างประเทศที่สมัครใจช่วยเหลือผู้อื่นยอมเสียสละเวลาส่วนตนเสียสละแรงกายแรงใจและสติปัญญาในการทำงานบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆในโครงการจิตอาสาพระราชทานนี้จะมีหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เป็นผู้กำกับดูแลการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนโดยให้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่ในโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริขึ้นโดยมีหน้าที่ควบคุมอำนวยการและประสานงานต่างๆเพื่อให้โครงการจิตอาสาพระราชทานเป็นไปอย่างสมบูรณ์และสมพระเกียรติ การเป็นจิตอาสานี้ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัดการศึกษาบุคคลทั่วไปที่สนใจช่วยเหลือสังคมสามารถเข้าร่วมโครงการจิตอาสาได้ทั้งหมดขอเพียงแต่มีคุณสมบัติเบื้องต้นดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทยหรือผู้ที่พำนักอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้องตามกฎหมาย สอง ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง สาม ไม่เบียดบังเวลาราชการ สี่ ไม่เสียการเรียนและยังรวมไปถึงต้องมุ่งเน้นทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก โดยปกติศูนย์อำนวยการใหญ่โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริกำหนดช่วงเวลาเปิดรับสมัครในแต่ละรอบสถานที่รับสมัครส่วนกลางสมัครได้ณสำนักพระราชวังสนามเสือป่าหรือสำนักงานเขตของกรุงเทพมหานครตามภูมิลำเนาส่วนภูมิภาคสมัครได้ณที่ว่าการอำเภอระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบของทุกเดือนในช่วงเวลาราชการเท่านั้นโดยไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนบ้านอยู่ในเขตหรืออำเภอนั้นก็ได้ เมื่อสมัครแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะมีแบบสอบถามข้อมูลความถนัดในด้านต่างๆและเมื่อผ่านการคัดเลือกแล้วก็จะมีพิธีรับพระราชทานสิ่งของคือหมวกสีฟ้าผ้าพันคอเหลืองและบัตรประจำตัวจิตอาสา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแนวทางให้มีการอบรมหลักสูตรจิตอาสาเพื่อให้มีผู้นำของจิตอาสาในด้านต่างๆและให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะถูกคัดเลือกเฉพาะระดับผู้นำของแต่ละหน่วยงานที่สมัครใจเข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรพระราชทานจากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเท่านั้นการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสานี้ก็เพื่อสร้างวิทยากรชั้นเลิศให้สามารถอบรมกับเหล่าทัพของตนเองและในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมายได้เพื่อสร้างแกนนำให้กับจิตอาสาทั่วไปในการทำจิตอาสาทั้งสามประเภทให้มีประสิทธิภาพเพื่อต้องการทราบปัญหาภาพรวมของประเทศและสืบสภาพปัญหาในพื้นที่ เพื่อให้มีองค์ความรู้มีวินัยและบุคลิกภาพตลอดจนทักษะในการช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้สามารถเป็นครูฝึกอบรมจิตอาสาในรุ่นต่อไปได้ โดยเมื่อจบหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จะได้รับพระราชทานปีกเครื่องหมายจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัสประจำตัวจิตอาสาและหมวกพระราชทานสีม่วง หากยามใดที่ประเทศประสบกับวิกฤตการณ์ต่างๆที่ยากเกินจะเยียวยาเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนอย่างมหาศาลทำให้ผู้คนขาดแคลนอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มและที่อยู่อาศัยจิตอาสาพระราชทานเหล่านี้คือส่วนหนึ่งในการบรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องคนไทยโดยจะมีจิตอาสาที่มาจากหลายแห่งทั่วประเทศหยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้แก่กันนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของพลังแผ่นดินที่มีส่วนช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องคนไทยด้วยกันเองโดยไม่ทอดทิ้งกันและกันอันเป็นภาพความประทับใจที่หาดูที่ไหนไม่ได้ในโลกนี้ประชาชนที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารและสอบถามการรับสมัครได้ดังนี้